นายกเทศมนตรีนครแม่สอดต้อนรับคณะนายกเทศมนตรีเมืองเมียวดีร่วมหารือการจัดกิจกรรมสงกรานต์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมสองแผ่นดินบ้านพี่เมืองน้องค่ะ
ที่ห้องประชุม เอ อี ซี ชั้นสอง สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วย รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองการศึกษา ผู้อำนวยการกองช่าง ผู้อำนวยการกองวิชาการ และเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด ให้การต้อนรับนายอูตานสวย นายกเทศมนตรีเมืองเมวดีประเทศเมียนมา พร้อมคณะที่ได้เดินทางมาหารือเรื่องการจัดกิจกรรมมหาสงกรานต์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างบ้านพี่เมืองน้อง โดยจะได้มีการนำศิลปะวัฒนธรรมจากเมืองเมวดี ประเทศเมียนมา มาทำการแสดงในงานมหาสงกรานต์ ณ บริเวณหน้าศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ และการจัดแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตร ระหว่าง นครแม่สอดยูไนเต็ดกับเมียวดี ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี และประเภทประชาชนทั่วไป โดยมีการหารือในความคืบหน้าการจัดตั้งทีมนครแม่สอดยูไนเต็ด โดยหลังจากที่คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดได้เดินทางร่วมกับคณะนายกเทศมนตรีเมืองเมวดี เมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ได้ไปศึกษาดูงานด้านการบริหารงานของสโมสรฟุตบอล เช่น บุรีรัมย์ยูไนเต็ด และรวมถึงการเข้าพบพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย และการจัดกิจกรรมปั่นจักรยานสองแผ่นดิน นครแม่สอดเมียวดี ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมถึงการร่วมกันจัดกิจกรรมปั่นจักรยานครั้งยิ่งใหญ่กับสื่อ เดอะเนชั่น ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งก็จะเป็นการปั่นจักรยานสองแผ่นดิน เชื่อมความสัมพันธ์บ้านพี่เมืองน้อง กระตุ้นเศรษฐกิจสังคม และการท่องเที่ยวให้กับทั้งสองประเทศ